สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ สายชิวเหมือนเดิม ท่านประธานบอกขอไม้แรก สวยงามมากครับ บรรยากาศตรงตลาดโค้ง ป๋าลากโชว์นะครับ ยาวๆ ไม้สองน่าจะ เตรียมลงนะครับ ไปกันต่อไหมจ๊ะ สุดครับอันนี้ชิลจริง เข้าคลองมาแล้วจ้า อยู่กันครบหมด ทีมงานสายชิววันเสาร์ ดอกคูณสวยๆ ขาเข้าครับ สวยงามมาก ขอปิดคลิปนี้ด้วย ภาพบรรยากาศสวยๆนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ